ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ มีของขวัญมา ข้างนอกฝนตก เปิดของขวัญ ข้างนอกฝนมันตก วันนี้เราเปิด กันซอมบี้แล้วก็จอนนี่ นะ เสียงพอเขาได้ยินเสียงผมเนี่ยเคาะประตูทั้ง เจ็ดประจันบานทั้งกอลัม ห้องฝนตกไม่ใช่ ใครส่งมา เดี๋ยวพ่อไปดูฝนก่อนดิ ไปดูฝนก่อน ไปดูฝนก่อน ฝนหยุด ฝน เมื่อกี้เขาตกหนักไงตอนนี้เริ่มมีลงแล้ว ก็ล่ำ เอาพวกเธอมาสวัสดียัง มาสวัสดียัง มาสวัสดีไหมสวัสดีจำไม่ได้ สวัสดี จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะ ครับทุกคนวันนี้ก็มีของขวัญมานะ ก็ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยก็ ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ทุกคนก็เดือดร้อนเนาะก็ท่านก็ยังเป็นห่วงและเมตตาพวกเราเนาะผมก็ขอบคุณแทนเด็กๆด้วยครับ เมื่อกี้ผมดูแล้วเป็นของคุณยายจิ๋วครับ ของคุณยายจิ๋ว ก่อนแล้วฉันเปิดอยู่ เปิดเลยครับทุกคน เปิดเลยกล่องแรก เปิดเลยนะกล่อง กล่องลาม กล่องแรกเป็นอาหารเม็ดครับทุกคน โหอาหารเม็ดผมใช้เปลืองมากเลย ผมสั่งมาสองรอบแล้วสั่งแต่เป็นกระสอบใหญ่นะกระสอบใหญ่ก็หมดเร็วนี่ก็เลยอีกหนึ่งกระสอบ ก็มีอาหารเม็ดทั้งหมด4 ถุงนะขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าผมให้ทั้งเด็กเจ็ดประจันบานแล้วก็เด็กข้างนอกด้วยไงบางครั้งก็ใช้เปลือง ขอบคุณมากครับหมด4 ถุงนะ ต่อไปเป็น เอากล่องเล็กเปิดกล่องเล็กเลย ทั้งหมด4 กล่องนี่ของคุณยายจิ๋วเนาะ 4 กล่องก็แล้วเดี๋ยวเธอจะโดนนะ เอาเธอมาเปิดเธอก็กวนน่ะ อันนี้เป็น ธัญพืชครับ อันนี้เป็นธัญพืชของผม ขอบคุณมากเนาะก็ท่านเป็นห่วง ผมด้วยขอบคุณจริงๆเนาะ ผมมาเหมือนที่ผมพูดทุกครั้งนะตัวผมไม่เป็นไรแล้วครับทุกคนถ้า มีของเด็กๆเนี่ยผมดีใจ ดีใจยิ่งกว่าของผมเพราะว่าเด็กๆจะได้กินอร่อยไงทุกคนผมขอบคุณมาก นะ ก็ท่านส่ง อะไรโจ๊กแล้วก็มีธัญพืชขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยววางตรงนู้น แล้วนี้ก็ นี่ครับเป็นของเด็กๆเนี่ยผมจะดีใจมากเป็นของเด็ก เนี่ยโอ้ยิ้มกันแล้วเนี่ย โอ้มีอกไก่ อกไก่มีทั้งหมด โอ้อกไก่มีทั้งหมด4แพ็คขอบคุณมากๆครับคุณยายกิ๋ว เด็กๆต้องดีใจมากๆเลย มีคอลัมน์ และนี่คือ อ๋อเป็นกุนเชียง ครับขอบคุณมากๆครับ ก็กินทั้งคนทั้งหมาเนาะก็เอาทอดแล้วก็แบ่งให้เด็กๆด้วยคุณนายอะไรขอบคุณมากๆครับ อันนี้เก็บไว้ในของกินเดี๋ยวฉันแกะให้ คอลัมน์ดูดิเห็นไหมเคาะประตูตั้งตั้งตั้งแล้ว นานๆพอได้กินทีครับผมก็ขอบ <coughs> คุณมากๆขอบคุณมากๆเลยครับผม ที่ไม่ลืมพวกเรา <coughs> โอ้ชิ้นใหญ่ แต่ให้เด็กๆหลังบ้านไม่ได้เขาตื่น ต้อง ให้แบบว่า ตอนนี้มันฝนตกนะให้แล้วมันเละเทะ เอาคนละชิ้นนะเอามาทำยังไงก่อนเอาลุกขึ้นมา เอาลุกขึ้นมานี่ของจอนนี่เอาลุกมาจอนนี่ขึ้นมาเอาจอนนี่ลุกมาลุกมาขึ้นมาจอนนี่ลุกอ่ะ จอนนี่ลุกมาเอาลุกมา ดูดิทุกคนนั่งรอดิทุกคนมานั่งรอน่ารักมานั่งรอเรียบร้อยมาก สองพี่น้องอ่ะโอเคโอ้คุณนายอ่ะให้คุณนายก่อนเอาคุณนายเอาคุณนายก่อนอ่ะโอเคเอาแล้วนี่ของจอนนี่ โอเคกินด้วยกันโอ้น่ารักคนเห็นไหมเอากินคู่กัน นี่ตัวแสบ ตัวแสบนี่ เธอนี่นะเสียงดังนะวันหลังฉันจะไม่ให้นะเสียงดังเลยนะ ได้ไปชิ้นละ ต่อไปเป็นกล่องที่3กล่องที่เป็นขนมเด็กๆ กล่องที่3แกะเลย ที่ลมแรงแต่ผมไม่อยากให้ตกหนักเพราะว่า ท่อข้างหน้ามันระบายไม่ทัน อันนี้เป็นอาหารเม็ดเหมือนกันขอบคุณมากๆเลยครับนี่อีก4ถุง ที่4ถุงขอบคุณมากเลย อาหารเม็ดที่ผมใช้เยอะมาก อย่างเมื่อวานนะผมหุงข้าวใช่ไหมผมก็ หุงเสร็จผมก็จะทิ้งไว้ไง พอจะทำกับข้าวนะไปเปิดดูเป็นเม็ดข้าวสารอยู่เลยคือหม้อหุงข้าวมันพังไง ก็ไม่ว่าเลยก็ใช้วิธีแก้ปัญหาก็หั่นไก่เหมือนที่ผมเคยทำคลิปอะเป็นปกติแล้วผมเทอาหารเม็ดลงไปไงแล้วคนเขาก็กินกันอร่อยอร่อยทุกคน อย่ามาคายกันก็กินใกล้กันเกินไปหรือเปล่า <laughs> ยังมีการคางเลย ก็อย่ากินชิดกันนี่น่าจะชนกันแล้ว ใช่ไหม ก็เลยอุบิเหตุวันนี้ก็เลยไปซื้อหม้อหุงข้าวมาเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้อันนี้ เปิดกล่องที่ 4กล่องสุดท้ายแล้ว แล้วที่เขาไปกินไอ้น้องๆเลยกล่องสุดท้ายแล้ว แต่กล่องที่4เดี๋ยว พ่อให้ คุณนายก็ชอบมาก กล่องที่4เป็นเม็ดอาหารกันนะขอบคุณมากตอนนี้เป็นแบบโปร ก็จริงๆแบบนี้มันแพงไงผมก็อยากให้ซื้อแบบธรรมดาก็ได้นะ แต่ยังไงผมก็ขอบคุณมากอนุโมทนาสาธุนะเพราะว่าท่าน ตั้งใจทำนะตั้งใจซื้อให้เด็กๆนะก็ ขอให้ผลบุญ ที่ท่านทำก็กลับไปสู่ถึงคุณยายจิ๋วด้วย ขอให้ คุณยายจิ๋วสุขภาพแข็งแรงครับ ซ้อมกับ อาจารย์นี่กินเสร็จพอดีนะเป็นไงอร่อยไหม นะขอบคุณมากครับ ชายกำลังไปเสียงคางนะ เสียงคางแล้ว ขอบคุณมากๆครับ ก็ผมก็ขอให้คุณยายจิ๋ว สุขภาพแข็งแรงขอให้ท่านมีแต่ความสุขขอให้ผลบุญส่งไปถึงท่านเนาะ ก็ พวกเราซาบซึ้งมากก็ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยท่านก็ อุตส่าห์ส่งมาให้พวกเราเนาะก็ขอบคุณมากซาบซึ้งใจมากทุกคนก็ เหมือนที่ผมพูดทุกครั้งอะเพราะว่าเด็กๆเยอะ ทั้ง บนเขาแล้วก็ข้างล่างเนาะผมก็ขายของก็ตามที่ทุกคนเห็นก็ ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะแต่เราก็ไม่มีเวลาที่จะมาไลฟ์สดขายเป็นกิจจลักษณะเนาะก็ ทุกท่านที่อุดหนุนมาผมก็อนุโมทนาสาธุเนาะก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ก็ผมก็มาเลี้ยงจุนเจือเด็กๆทั้งหมดแล้วก็ใช้จ่ายใน บ้านของเรานะเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะครับผม โอเคเดี๋ยวพ่อจะอันนี้ อันไหนอะที่พ่อแกะเปิดอันไหนอันนี้ใช่ไหม ให้คนละชิ้นนะ ให้คนละชิ้นพอนะ ให้คนละชิ้นพอ ให้คนละชิ้น เดี๋ยวเลือก ให้คนละชิ้น โอเค เดี๋ยวก่อนดิอย่าพึ่งดิก็จะเลือกกัน ชิ้นนี้ของใครนี่ของจอน โอเค นี่ของซอมบี้ โอเค กินใกล้กันได้นะนี่ของ ชายล่ำ เสียงค้างนะ อีกชิ้นเดียวนะ โอเค ก็ขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวผมก็จะไป เตรียมทำอาหารต่อละเพราะว่าฝนหยุด ก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำอาหารต่อแล้วทุกคนเพราะตอนนี้ก็เย็นแล้วก็4 โมงกว่า5 โมงแล้วมั้งก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำอาหารเตรียม อาหารที่จะไปเด็กๆบนเขาเพราะว่าเขารอเราไม่ว่าฝนตกหรือยังไงผมก็ หยุดไม่ได้ทุกคนสงสารเขาเหมือนเขารอเราอะ เหมือนเขารอเราจริงๆนะผมทำใจไม่ได้ก็ ตราบใดที่ผมยังทำได้นะผมก็จะทำทุกๆวันเนาะ เพราะยิ่งทุกคนเห็นในคลิปใช่ไหมแต่ผมเห็นสายตาเขาในจริงๆอ่ะยิ่งโดโด้เจียวแววนะผมก็ เจ็บปวดนะ ที่ทุกคนเขียนคอมเมนต์มาผมรู้หมดแหละแต่คือ ต้องมาเป็นผมอะความรู้สึกอะมันอันนี้นะ เจ็บแต่เราก็ทำดีที่สุดให้เขามีความสุขตามที่ อัตภาพนะตาม ก็ดีกว่าผมไม่ได้ช่วยอะไรเนาะก็ อย่างน้อยเขาก็ได้ยิ้มได้นะผมเห็นนะหมาเขายิ้มมาทุกคน โอเคขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวผมไป เคลียร์ทำอาหารต่อละ ขอบคุณนะทุกคน จอนเธอมานี่หน่อยไปส่งนะอ๋อมากินอีกแล้วโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณคุณยายจิ๋วมากครับที่ส่งของมาให้พวกเราขอบคุณจริงๆครับ ผมได้กินขนมละ <laughs> ต่อไป ซ้อมเธอมาซ้อมเธอมา ซ้อมเธอมาลุกมา ซ้อมลุกมาลุกมาซ้อมลุกมา ลุกมาซ้อมลุกมา ซ้อมลุกมาลุกมา ลุกมา ลุกมาจะลุกมาจะลุกไหมลุกมานี่ลุกขึ้นมา นั่งนี่หนูก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณยายจิ๋วค่ะขอให้คุณยายจิ๋วสุขภาพแข็งแรง ขอให้ มีแต่ความสุขนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆท่านด้วยที่เข้ามาชมนะแล้วผมก็ขอบคุณ คนที่ปิดทองหลังพระด้วยที่ไม่เคยออกนามเนาะที่ คอยช่วยเหลือ เนาะไม่ว่าเล็กๆน้อยๆอะไรเนาะผมก็ขอบคุณมากๆครับก็ขอบคุณจริง ไปแล้วครับ ที่จะทำอาหารแล้วเธอปิดคลิปด้วย
ワユという男、都会を離れ、迷いながら広い世界へ。そこで出会った小さな命、傷ついたゾンビという犬。そっと手を差し伸べたら、震えながら寄り添った。時が経ち奇跡のように、七つの小さな愛が生まれた。君も迷い、僕もさまよい、だけど今は一つの家族。愛はずっと消えたりしない。ヤパンと永遠のぬくも。